สวัสดีครับผมจารย์ตี้ครับผม Facebook ปาร์ตี้นะแฝกนะครับช่อง YouTube จารย์ตี้ผีบ้านะครับผมมื้อนี้นะครับผมที่ผ้า เอฟ ซี แฟนคลับครับผมมาเบิ่งเสือล่า เสือล่าลงนะครับเสือล่าลง คือผมเหลือไว้ครับตั้งแต่ต้นนี้จนฮอดต้นสุดท้ายผมครับ ผมเหลือไว้ผมบ่ได้ฉีดครับ เป็นหยังคือบ่ฉีด เดี๋ยวแป๊บนึงยุงกัดบ่ได้ยาคนยุงมานำ โอ้มันคือหลายแต่ละ โอ้ มันที่บ่หามออกจากสวนยางใช่ปะ เห็นไหมครับ นี่ครับเชื้อรา มันขึ้นขึ้นเป็นคุยเดี๋ยว เห็นปะ เห็นปะ ขึ้นเป็นคุยครับอันนี้บ่ได้ฉีดแล้ววิธีแก้ไขนะครับผม หาถังซีกระติกสี่ลิตรครับเดี๋ยวตัวนี้เห็นชัด มันจะขึ้นเป็นคุยเลยครับ ขึ้นเป็นคุยคือดอกเห็ดนี่ครับ นี่เห็นปะ เออบ่ชัดชัดปะเออ นี่จี คือดอกเห็ดนี่ครับ ผสมยาฆ่าเชื้อรามาฉีดครับ นี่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 เห็นปะ เห็นปะเป็นคือดอกเห็ดนี่เห็นปะ นี่นี่เห็นปะ คือดอกเห็ด ขึ้นเป็นคุยเลย โอ้ยยุงกัดหลายใช่ปะ ปาติโท ยุง เดี๋ยว ตีบอกบอกวิธีผสมครับผม คือเอา คันมันเจอจังซี่ต้องใส่โอเวอร์โดสนะครับผม โอเวอร์โดส คือ เอ่อเดี๋ยวจะบอกวิธีครับ เบิ่งครับ คือคันมันขึ้นเต็มหน้าเนี่ยมันที่เห็นครับ แต่อันนี้มันขึ้นเล็กๆน้อยๆ ผมเบิ่งตอนผมกรีดนะ ขึ้นเป็นคุยเลยคือดอกเห็ดนี่แหละครับ คือเห็ดคือเสื้อล่าคือเสื้อล่าตอนเสื้อสีขาวๆนะ ล่าขึ้นเสื้อนะ เห็นปะ เนี่ย เดี๋ยวเอามาสีดครับผมตัวนี้ไม่มีฮอร์โมนครับ จังที่แล้วนี่ สองนาทีแล้วเดี๋ยวผมขอหยุดไว้ก่อนนะครับผมถ่ายเบิ้งเห็นเบิ้งกันสองแถว ตัวนี้มันน้ำดำครับ นี่นี่นี่เห็นตัวนี้ เห็นปะนี่นี่เป็นคุยเลยนี่ คือดอกเห็ดนี่ โอเคครับ เดี๋ยวหยุดไว้ก่อนเดี๋ยวไปสอนวิธีผสม ครับผม โอ้ยยุงกะกัดครับผม <laughs> อาฮอตแล้วครับผม อันนี้ใส่ผสมนะครับผมผมปกติใส่กระติกสี่ลิตรครับกระติกสี่ลิตร <coughs> ใส่ตัวนี้ สลิงฉีดยาครับ ใส่ห้าซีซี ก็ได้ครับตัวนี้ใส่ห้าซีซีสี่ลิตรเพิ่มเป็นโอเวอร์โดสหนึ่งลิตรเออ หนึ่งซีซีต่อนี่ครับผมแล้วก็ใส่จับใบ จับใบนี่ใส่เครื่องซีซีหรือหนึ่งซีซีก็ได้ มากสุดนะอย่าห้ามเกินหนึ่งซีซีนะครับต่อกระติกสี่ลิตรเดี๋ยวนายางดำครับผม นายางดำ อันตัวนี้ก็อย่างที่ว่าแหละครับเป็นตัวนี้ตัวนี้บ่มีฮอร์โมน นี่ครับตัวนี้บ่มีฮอร์โมนโอ้ยยุงกัด อ่ะ โอเคครับผมเดี๋ยวผมจะได้ผสมแล้วเพราะว่ามันมีแค่สองมือ มันต้องจับครับ ขอหยุดคลิปไปก่อนนะครับเด้อ เดี๋ยวคลิปฉีดให้เบิ่งอะ คลิปฉีดเคยฉีดให้เบิ่งแล้วตัวนี้ฉีดเต็มนะครับฉีดจัดเต็มฉีดจุดจุด จุดสามเทือตรงกลาง นะครับ ขีดด้านข้างก่อน เดี๋ยวปอกกี้มา เอาเพื่อเดียวมันแล้วรถ คลิปเดียวนี่แหละ นี่นะครับ ด้านข้างนี่สีดทั้งที่นะครับบอกกี้มาสีดปุ๊บทั้งที่ ปุ๊บแล้วก็สีดด้านข้างตัวนี้ฟึบแล้วก็สีดตรงกลางฟึบนี่นะครับใส่หมองบริเวณนี้ครับ หมองบริเวณนี้นี่เห็นว่าเชื้อราขึ้นเห็นครับนี่ ครับ แต่มันเกิดหามาอยู่ได้โดนบ่กระโดนพอสมควรครับผม หัดฝนพอกวนนักนะ แต่บ้านผมอะฝนคู่มือครับ <laughs> ฝนคู่มือ ผมมีมือใดมือบ่ตก โอเคครับแค่นี้แหละครับดีฟ้าผสมแล้วครับผม ขอบคุณครับ